พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับผมมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสัญญาที่ไม่ถูกต้องนะครับผมการทำสัญญาที่ ขัดศีลธรรมอันดีนะครับผม การกระทำนั้นนะครับผมไม่มีผลในทางกฎหมายหรือว่าเป็นโมฆะนะครับผม เช่นนะครับผมทำสัญญาการ ซื้อขายนะครับผมการซื้อขายมนุษย์หรือว่าการซื้อขายทาสนะครับผมเป็นการทำสัญญาที่ขัดต่อ ความสงบเรียบร้อยนะครับการทำสัญญาที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีเช่นสัญญาทำธุรกิจกันครับเปิดธุรกิจเพื่อ พาผู้หญิงผู้ชายมาบริขายบริการทางเพศสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีที่ไม่สามารถ ที่จะฟ้องร้องบังคับคดีระหว่างคู่กรณีได้นะครับผม แม้แต่การทำสัญญาซื้อขายที่ดินซึ่งที่ดินนั้นมันเป็นของรัฐบาลหรือว่าเป็นสปค.เป็นที่ดินในเขตป่าสงวน สิ่งเหล่านี้ซื้อขายกันโดยทำสัญญาหลอกๆแล้วก็ เอานำที่ดินเหล่านั้นไปทำรีสอร์ทอย่างนี้ครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับผม สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีในทางใดๆได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นโมฆะนะครับเช่น ทำสัญญา การซื้อขาย อากาศนะครับผมเป็นสัญญาที่ ขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะครับผมเป็นสัญญาที่มันไม่มีอยู่จริง นี่ครับผม ผมจะพาไปดูฎีกานะครับผม18476/2557 นะครับผมเราจะเห็นว่าสัญญาที่ต้องตามมาตรา150เป็นสัญญาประเภทไหนครับเราจะเห็นว่าการที่บิดาโจทก์นะครับและบิดาจำเลยทำ ทั้งสองนะครับสัญญาซื้อขายที่ดินกันนะครับทั้งที่ทั้งสองฝ่ายรู้อยู่แล้วว่าที่ดิน การซื้อขายตามอยู่ในเขตอันเป็น ที่หวงห้ามเพื่อประโยชน์ในราชการทหารนะครับผม สัญญาการซื้อขายจึงเป็นสัญญาที่มีวัตถุประสงค์นะครับผมเป็นการต้องห้ามชัด แจ้งโดยกฎหมายนะครับผมจึงตกเป็นโมฆะไม่มีผลบังคับตามสัญญา ตามมาตรา150นะครับการที่บิดาโจทก์ชำระเงินการซื้อขายให้แก่บิดาจำเลยนะครับ ย่อมนะครับผมเป็นการชำระหนี้อันเป็นการฝ่าฝืนข้อกฎหมายกรณีมาตรา411นะครับกฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดได้กระทำการ เพื่อชำระหนี้เป็นอันฝ่าฝืนข้อห้ามกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีนะครับท่านว่าบุคคลนั้นอาจจะเรียกร้องคืนทรัพย์ได้ไหมนะครับผมโจทก์จึงไม่มีอำนาจจึงไม่ อาจเรียกคืน เงินนะครับผมจากจำเลยฐานลาภมิควรได้นะครับผม เห็นแล้วนะครับผมตามมาตรา150นะครับการใดมี ชัดแจ้งโดยกฎหมายขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดี ของประชาชนนะครับผมตามมาตรานี้นะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเป็นการทำนิติกรรมแล้ว เกิดเข้าข้อยกเว้นในช่วงนี้นะครับผมว่าสัญญาต่างๆต้องไม่ขัด ต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะครับผม ถ้าไม่ขัดทั้งสองอย่างสัญญาทั้งหมดที่ทำกันสามารถใช้บังคับได้หมดครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความ ในทีมดร.กิตติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม ขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ ทีมทนายดร.กิตติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ